สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่อดิศรแฟมิลี่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณหลังบ้านนะครับ พามาชมสวนนะครับหลังบ้านนะครับ เอฟ ซี นะฮะวันนี้นะฮะภูมิใจนำเสนอนะครับนะ ขนุนนะครับหลังบ้านนะฮะหลังจากที่เราปลูกมา หลายปีนะครับทุกคนนะวันนี้ถึงเวลามาดู ผลผลิตกันบ้างนะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นะ ลูกขนุนนะฮะ นี่เลยทุกคน อ่ะมืดๆหน่อย อันนี้คือ ลูกขนุนหลังบ้านของแอดอดิศรนะฮะ ซึ่งมันได้กลิ่นหอมๆมานะ ก็เลยเดินมาดูนิดนึงนะฮะ นี่เลย ต้นเล็กๆแบบนี้แต่ให้ลูกดกมากเลยครับทุกคนนะ ให้ลูกดกมากเลย จนถึงข้างบนเลยนะครับ ลูกข้างบนก็ใหญ่นะครับ อ่ะเดี๋ยวแพนกล้องให้ดูนะฮะทุกคน เป็นบริเวณสวนหลังบ้านนะครับ ซึ่งก็จะมีกอไผ่นะครับ อของเพื่อนบ้านก็จะหล่นลงมาเรื่อยๆ ผมก็ต้องกวาดนะครับ ทุกคน แล้วก็มี ไม้ไผ่ ล้มลงมาด้วยนะครับนะ ก็เดี๋ยวค่อยหาเวลามาตัดออกนะครับนี่ไม้ไผ่ ดูขนุนต่อนะครับ โอ้โห ข้างบนสามลูกนะครับ ทุกคนนะฮะค่อนข้างสูงเลย นะครับ ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ลูกใหญ่ลูกนี้นะครับหอมหอมนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆ อู้มีอะไรมาเจาะ มีอะไรมาเจาะขนุนเนี่ย นะครับ มีกลิ่นหอมออกมาครับทุกคน อืม น่าจะมีนกมีสัตว์มากัดนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดลงมาเนาะ ทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะตัดลูกนี้ลงมานะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปย้ายไปไว้ที่อื่นนะครับ นะ เดี๋ยวเราจะย้ายไปไว้ที่อื่น เพราะว่าหอมมากเลยทุกคนนะฮะ หอมมากเลย หอมฉุยเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราตัดลูกนี้ลงมา เดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะครับ ทุกคนครับ ผลผลิตจากสวนครับ สดๆจากต้นจ้า วันนี้เราเตรียมบันไดไว้นะครับ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มามวนน้ำกันเด้ บ่มีพิษภัยกับภัยทั้งนั้น มีแต่ความมันและสนุกเฮฮา อาหารอร่อยที่พวกเราสรรหา มีแต่แนวแซ่บๆและมากินนำกัน รวมทุกข์รวมสุขและสนุกกันไป มีแต่ความจริงใจและให้กับทุกคน ปัญหาทุกอย่างที่พวกเราผ่านพ้น จึงมารวมตัวตนเป็นสามสลึง โอละนอ เฮาฮักแพงกัน
ขนุนกันครับทุกคนครับ
จะไม่ยอมทิ้งกัน นะสามสลึง สามสลึง พวกเฮามักมวน อาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีพิษภัย ถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็เต็มใจ จับมือกันไปนะสามสลึง จับมือกันไปนะสามสลึง บ่มีผิดมีภัยกับไผทั้งนั้น มีแต่ความมันและสนุกเฮฮาอาหารแซ่บๆที่พวกเฮาค้นหา มามาเด้อมา มากินข้าวนำกัน
ใหญ่มากเลย
สามสลึง พวกเฮามักมวน อาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีพิษภัย ถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็เต็มใจ จับมือกันไปนะสามสลึง
ลูกที่เหลือเราต้องระวังนะครับเราต้องมาส่องดูบ่อยๆ
จับมือกันไปนะสามสลึง
จะสังเกตว่าขนุนลูกใหญ่มากเลย ผมคิดว่า สัตว์ที่มากินนะครับ มากัดบริเวณเปลือกของขนุนนะครับ ซึ่ง มีลักษณะเป็นฟันแทะเนี่ยผมว่าน่าจะมาจากกระรอกนะครับ ซึ่งผมเคยเห็นนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ นานแล้วนะครับ เคยมีกระรอกตัวหนึ่งนะครับ เคย อยู่บริเวณนี้นะครับ อยู่บริเวณหลังบ้านเนี่ยนะครับ แล้วก็เคยเคยเห็นเขาไต่สายไฟนะครับ ออกไปหน้าบ้านด้วยครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ผมเห็นมีรังนะครับ มีรังอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่บนต้นไม้นะครับ ซึ่ง น่าจะเป็นรังกระรอกนะฮะทุกคนนะ อยู่บริเวณยอดไม้ไผ่นะครับ ซึ่งรังแบบนี้เราเคยเห็นนะครับ ที่ตอนที่เราไป ตอนที่ผมไปธุระนะครับ ที่มอขอนแก่นนะครับ นะ นี่ครับ รัง มีรังใช้ลักษณะเป็น อ่ากลมๆเหมือนลูกฟุตบอลนะฮะอยู่บริเวณยอดไม้นะครับทุกคน ผมคิดว่าน่าจะเป็นรังกระแตนะครับ ซึ่งลงมากัด เปลือกขนุนนั่นเองนะฮะ อ่ะตอนนี้เราก็ได้ขนุนแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเก็บของนะฮะเก็บของ เก็บอ่า อุ้ยพอดีเลยต้องหาไม้มาตัดเอาดีกว่าเนาะ ตัดไม้ไผ่นี้ลงเท่าที่ตัดได้ครับต้องไปหาพามาไหนๆเราก็เอาบันไดมาแล้วนะครับตัดได้เท่าที่ตัดได้นะครับทุกคนเนาะ อืม ไปหาพามาตัด ไม้ไผ่ที่ล้มลงมาด้วยเลยรอบเดียวนะครับ ทุกคนครับตอนนี้เราก็ไปเอาพายาวมานะครับ จะ ทำการตัด ไผ่ตัวนี้นะครับที่ลุกล้ำเข้ามาในอาณาเขตของเรานะครับ น้ำไผ่อันตรายนะครับทุกคน คือ ต้องระวัง พอตัดเสร็จเราก็จะโยนกลับไปที่ อีกฝั่งหนึ่งที่เข้ามานะครับ มาทางไหนก็กลับไปทางนั้นนะครับ แล้วก็ ต้อง จัดการ ต้องตัดให้เป็นท่อนเล็กๆหน่อยแล้วก็โยนข้ามไป ใช้ให้เป็นประโยชน์หนึ่งอันนะครับ เอาค้ำ กิ่งขนุนไว้ ให้เขามี ไม้ที่แข็งแรงแข็งแรงค้ำไว้ ระหว่างที่ลูกกำลัง ใหญ่นะครับ ลูกกำลังโต ประมาณนี้นะครับทุกคน ผลผลิตจากสวนครับ